สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำข้าวเกรียบปากหม้อ3สีค่ะ สีม่วงจากดอกอัญชัน สีเขียวจากใบเตย สีขาวจากน้ำเปล่าธรรมชาตินะคะ สูตรไส้อร่อยมาก สูตรแป้งเหนียวนุ่มข้ามวันค่ะ ทำกินทำขายได้เลยนะคะ พร้อมวิธีม้วนแป้งให้เป็นริ้วสวยๆทุกชิ้นแบบนี้ค่ะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาทำการเจียวกระเทียมของเราไว้ก่อนนะคะ ตั้งกระทะน้ำมันพอร้อน ใส่กระเทียมสับลงไปค่ะ ใครมีเครื่องปั่นเครื่องบดใช้ได้เลยนะคะ ตอนแรกเราจะเจียวด้วยไฟกลางก่อนได้ค่ะ มันคนตลอดคนเรื่อยๆกระเทียมของเราจะได้สุกเหลืองกรอบพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวพอเราเจียวไปสักพักกระเทียมเริ่มเหลือง เราค่อยเบาไฟลงเหลือไฟอ่อนได้ค่ะ พอกระเทียมเจียวของเราสุกเหลืองกรอบได้ที่ตามที่ต้องการแล้วก็ปิดเตา แล้วก็นำไปเทน้ำมันแยกออกจากกระเทียมนะคะเกลี่ยออกให้สะเด็ดน้ำมันดีค่ะ ให้คลายความร้อนนะคะ แค่นี้เราก็จะได้กระเทียมกรอบๆเหลืองๆ แล้วก็น้ำมันกระเทียมเจียวหอมๆแล้วค่ะ พักสะเด็ดน้ำมันไว้ค่ะ ส่วนผสมในการทำตัวไส้ของเรานะคะ หลักเลยก็จะมีหมูสับค่ะ ไชโป๊สับ3รสนะคะ ถั่วลิสงคั่วบดค่ะ น้ำตาลปี๊บ หอมแดงสับ สามเกลอกระเทียมพริกไทยรากผักชีโขลกรวมกันให้ละเอียดค่ะ ปรุงรสด้วย ซอสฝาเขียว หรือซีอิ๊วขาวก็ได้ แล้วก็เกลือค่ะ ใครจะปรุงน้ำมันหอยหรือปรุงอย่างอื่นก็ปรุงได้ตามชอบเลยนะคะ ส่วนผสมของตัวไส้ของเราพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปลงมือผัดไส้ของเราเตรียมไว้ก่อนเลยค่ะ ตั้งกระทะเปิดเตาใส่น้ำมันกระเทียมเจียวลงไปค่ะ จะได้หอมอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ ตามด้วยหอมแดงสับค่ะ เราจะนำหอมแดง มาเจียวให้หอมดีก่อนค่ะ เจียวหอมแดงของเราให้หอมดีก่อนนะคะ พอหอมแดงของเราเริ่มเหลืองเริ่มหอมดีแล้วค่ะ ให้ใส่สามเกลอลงไปผัด ให้หอมเลยนะคะ พอสามเกลอหอมดีแล้ว ใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ จากนั้นปรุงรสด้วยซอสฝาเขียว เกลือค่ะ ความเค็มต้องระวังนะคะ ขึ้นอยู่กับความเค็มของไชโป๊ของแต่ละคนที่เลือกมาใช้ได้ค่ะ ว่าเค็มมากเค็มน้อย ปรับได้ปรุงได้ตามชอบเลยค่ะ ผัดให้หมูสับสุกดีก่อนค่ะ พอหมูสับของเราสุกดีแล้ว ให้ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ ตามด้วยไชโป๊สับค่ะ ผัด ให้น้ำตาลละลายดี ให้ทุกอย่างเข้ากันเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดใครอยากได้สีเข้มหน่อย สีออกน้ำตาลอ่อนๆหน่อย ให้ เหยาะซีอิ๊วดำหวานไปนะคะ ใครชอบสีเข้มมากน้อย แล้วแต่ตามชอบเลยค่ะ เหยาะซีอิ๊วดำหวานไป ทีละน้อย แล้วก็ค่อยๆผัด ให้เข้ากันดีเลยค่ะ สีของไส้สาคูของเรา ก็จะออกน้ำตาล มีความสวยน่าทานมากยิ่งขึ้นค่ะ ใคร ไม่อยากใส่อยากได้สีธรรมชาติ ก็ไม่ต้องใส่ตามชอบเลยนะคะ ผัดต่อให้แห้งให้เหนียวให้ได้ที่เลยค่ะ พอเราผัดไส้สาคูของเราแห้งเหนียวได้ที่ตามที่ต้องการแล้ว ก็ชิมดูรสชาติ ให้นัวให้หวานให้เค็มให้ได้ที่ตามที่ต้องการเหมือนกันค่ะ ถ้าเหนียวถ้าแห้งถ้ารสชาติได้ที่ตามที่ต้องการแล้ว ก็ปิดเตายกลงนำไปเทใส่ชามพักไว้ให้เย็นนะคะ พอเย็นก็จะมีความเหนียวขึ้น เดี๋ยวเราค่อยไปปั้นเป็นก้อนกันค่ะ แค่นี้ก็ได้ไส้สาคูไส้หมูหมูเน้นๆ รสชาติเข้มข้นกลมกล่อมอร่อยลงตัวแล้วค่ะ สูตรนี้ทำเยอะค่ะ ทำกินทำขายได้เลยนะคะ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ สีสวยแบบนี้เลย พอไส้สาคูของเราเริ่มเย็นตัวแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการปั้น เตรียมไว้ค่ะ ส่วนใครจะทำลูกเล็กลูกใหญ่มากน้อยแล้วแต่ตามชอบเลยค่ะ ส่วนผสมในการทำข้าวเกรียบปากหม้อของเรานะคะ หลักเลยก็จะมีตัวไส้ค่ะที่เราผัดแล้วก็ปั้นเป็นก้อนเตรียมไว้นะคะ เล็กใหญ่มากน้อยแล้วแต่ตามชอบเลยค่ะ ตัวไส้ถ้าเกิดใครอยากให้เหนียวปั้นง่าย ติดกันดีก็ผัด แล้วนำไปแช่ตู้เย็น1คืนนะคะ ค่อยนำมานวดแล้วก็นำมาปั้นเป็นก้อนจะเหนียวติดกันดีค่ะ ปั้นง่ายกว่าตอนที่เราผัดเสร็จใหม่ๆนะคะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งมัน เกลือน้ำตาลเพิ่มรสชาตินะคะ ใครไม่อยากใส่เกลือไม่อยากใส่น้ำตาลก็ยังได้ค่ะ แต่สูตรของแพรวนี้ใส่ด้วยจะได้มีความหวานนิดๆเค็มหน่อยๆอร่อยมากขึ้นนะคะ น้ำใบเตยค่ะ น้ำเปล่าแล้วก็น้ำดอกอัญชันค่ะ ใครไม่อยากใช้น้ำดอกอัญชัน น้ำใบเตยก็ ผสมสีผสมอาหารแทนได้เลยนะคะ ส่วนผสมของเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของตัว สีเขียวใบเตยก่อนนะคะ เตรียมชามผสมใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปค่ะ ตามด้วยแป้งมันเพิ่มความเหนียวหนึบค่ะ น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันดีก่อนค่ะ พอเข้ากันดีแล้วให้เราทยอยใส่น้ำใบเตย แล้วก็ทยอย คนให้ละลายเข้ากันดีนะคะ พอละลายเข้ากันดีแล้ว เราก็จะได้แป้งใสๆแบบนี้เลยค่ะ สีเขียวสวยจากธรรมชาติจากใบเตยนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ พักไว้ก่อนค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมในการทำข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ ก็จะมีหม้อนึ่งค่ะ ผ้าขาวบางพับ3ชั้นนะคะ ลวด เราจะใช้ลวด รัดประมาณ 2-3 รอบ ขันให้แน่นดีค่ะ แล้วก็ม้วนม้วนม้วนชายผ้าขาวบาง เก็บมามัดไว้แบบนี้นะคะ ก็จะได้ตึงๆแบบนี้ค่ะ พอเรามัดเราขึงผ้าขาวบางแน่นดีแล้วค่ะ มัดเก็บชายดีแล้วนะคะ จากนั้นให้ใช้มีดโกน ใหม่ๆคมๆ กรีดไปค่ะ กรีดให้ทะลุผ้าขาวบางนะคะ กรีดพอเป็นรูประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องใหญ่เกิน พอกรีดเสร็จ เราจะเทน้ำใส่ตรงรูที่เรากรีดนะคะ จากนั้นให้ตั้งหม้อซึ้ง ให้น้ำร้อนน้ำเดือดดีค่ะ พอน้ำร้อนน้ำเดือดดี นำแป้งมาคนก่อนตักหยอดทุกครั้งนะคะ แป้งจะได้ไม่นอนก้นค่ะ ค่อยๆเทแป้ง ใส่ลงไปแล้วก็วน ให้ได้ขนาดที่ต้องการนะคะ ให้ได้ขนาดตามต้องการเลยค่ะ จากนั้น ปิดฝาค่ะ 30-40 วินาทีหรือจนกว่าแป้งของเราจะสุกดีค่ะ การที่เรากรีดเป็นช่องเป็นรูแบบนี้ไว้เพื่อให้ง่าย เพื่อเป็นช่องเติมน้ำระหว่างที่เราทำข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ เพราะว่าเราเปิดเตาไปทำไปน้ำจะลดน้อยลง พอน้ำลดลงเราก็เติมน้ำ ใส่ลงไปตรงรูนี้ได้เลยค่ะ ใส่น้ำเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าการทำข้าวเกรียบปากหม้อเราจะใช้ไอน้ำในการทำให้แป้งสุกนุ่มค่ะ แล้วก็เท น้ำใส่ผ้าขาวบางของเราค่ะ ให้เปียกชุ่มดีนะคะ จากนั้นก็นำไป ขึ้นตั้งเตาให้น้ำร้อนน้ำเดือดดีเลยค่ะ เปิดฝาค่ะ แป้งสุกใสดีแล้วนะคะ จากนั้นนำไส้ที่เราปั้นไว้วางใส่ลงไปค่ะ ไม้พายจุ่มน้ำค่ะ ดันไปให้แป้งเป็นริ้วแบบนี้ค่ะ แล้วก็โปะไว้บนไส้ของเราค่ะ ไม้พายจุ่มน้ำอีกทีนึง ดันไปให้เป็นริ้ว แล้วก็โปะลงแบบนี้ค่ะ ใครทำสวยมากน้อยแล้วแต่ความสามารถ แล้วแต่ความถนัดเลยนะคะ ไม้พายจุ่มน้ำแปะๆหน่อยค่ะ แป้งจะได้ใสสวยนะคะ นำไปวางใส่ถาดที่ทาน้ำมันพักไว้ค่ะ จะได้ไม่ติดกันค่ะ เศษแป้งที่เหลือ ส่วนเกิน ที่ติดอยู่กับผ้าขาวบาง ใช้ไม้พาย เขี่ยออกได้ค่ะ แล้วก็ สีเขียวนะคะ คนแป้งก่อนตักหยอดค่ะ แป้งจะได้ไม่นอนก้น ความหนาความบางจะได้เท่ากันค่ะ จากนั้นค่อยๆเทแป้งใส่ลงไป แล้วก็ค่อยๆวน ให้ได้ขนาดตามที่ต้องการเลยนะคะ จากนั้นปิดฝาค่ะ 30-40 วิเหมือนเดิม จนกว่าแป้งจะสุกดีค่ะ พอครบเวลาเปิดฝาดูค่ะ แป้งสุกใสดีแล้วค่ะ วางไส้ใส่ลงไป ไม้พายจุ่มน้ำก่อนค่ะ ดันไปให้เป็นริ้ว โปะลงไปค่ะ ไม้พายจุ่มน้ำอีกทีนึง ดันไป แล้วก็โปะลงไปอีกทีนึงค่ะ ไม้พายจุ่มน้ำแตะๆนิดนึง แป้งจะได้นุ่มแล้วก็มีความใสสวยงามค่ะ นำไปวางใส่ถาดที่ทาน้ำมันพักไว้นะคะ เศษแป้งส่วนเกิน ไม้พายขูดออกค่ะ ข้าวเกรียบปากหม้อ3สีของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานพร้อมขายแล้วค่ะ เป็นริ้วสวยทุกชิ้นแบบนี้เลยนะคะ ทานคู่กับพริกขี้หนูสวน ผักสลัดหรือว่าผักกาดหอมเข้ากันเข้ากันค่ะ เวลาจะทานโรยด้วยกระเทียมเจียว ใหม่ๆหอมๆของเราค่ะ มากน้อยโรยไปตามชอบได้เลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สูตรนี้เด็ดมากๆ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ สูตรไส้อร่อยมาก แป้งเหนียวนุ่มเนิบข้ามวัน วิธีทำเป็นริ้วง่ายๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลองไปทำดูค่ะ ทำกินทำขายได้เลยค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ